สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้เราเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ
ก็ยัง พ่อ พ่อก็เลยบอกเนี่ย่
นี แม่ซื้อกล่องสุ่มมาให้อีกแล้ว
ลองดูนะถ้าเกิด หายเนี่ยถ้ามัน มันไม่หยุดจะเอานี่นะไปซื้อนี่นะ
นี่แป๊บนึง นี่เนี่ยนี้เป็นกล่องสุ่มกระเป๋านะคะมาดู
เนี่ยของลุงเนี่ยหายแล้ว มันหยุดเชื้อแล้วพอกินไอ้นี่
กันว่าเราอ่ะ
เพราะไอ้คีโมอ่ะมันมันไม่หาย
จะได้กระเป๋าอันไหนหรือจะได้กระเป๋าอันนั้นไปที่โรงเรียน
มันไม่ยุบ
แล้วมันจะหายไปเมื่อไหร่นะคะ
แต่ว่าจะยุบพอกินมากินเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะยุบหายใช่ไหมล่ะ
เมื่อวานเพิ่งทำกระเป๋าหายไปค่ะ
พ่อก็ให้เขาไป แล้วก็ยายนั่นก็เป็น
ไม่รู้ว่าโชคช่วยนะคะแม่ซื้อมาให้แล้วค่ะ
นั่นไปพ่อก็ให้ไปให้ทานไปเพราะว่าเราหายแล้ว
ฉันไม่ได้บอกแม่เลยนะคะเนี่ยโอเคเลย
เราเราเราประสบกับตัวเองถึงจะให้เขาได้ถ้าไม่ประสบตัวเองเราต้องให้
เรามาเปิดกันเลยค่ะ
อย่ามันอาจจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งใช่ไหมที่ช่วยเขาได้ใช่ไหมล่ะ
ส้ม นี่แป๊บนึงตั้งกล้องแป๊บ ตั้งกล้องตั้งกล้องเออ
แล้วมันไม่ได้แพงอย่างที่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 เราที่เขารู้เขาประสบมายาหมอที่สี่พันห้าพันใช่ไหมทีนี้แค่
โอเคขอตั้งกล้องแป๊บโอเค นี ดูนี่ชึบ เหมือนซิปกระเป๋าเลย
เก้าร้อย เก้าร้อยแล้วก็อ่ามันต้องหกแคปซูลหกสิบใช่ไหมไล่นั่นห่อละห้าร้อยเอง
ชึบ โอเค อืมเนี่ยเอาออกมาเลย
แล้วก็กินเนี่ยสั่งมากินเนี่ยไม่ไม่เคยเห็นหน้าหมอเลยได้แต่
ส้ม
ไอ้ลูกมันคุยอ่า บอกว่าลูกมันคุยอยู่
จะได้อะไรเนี่ยขอลูกคำแป๊บ
แถวนั้นน่ะ
ไม่รู้นะว่าจะได้อะไรอ่ะ นี่ ดูกัน
เพราะก็มันทางสุดท้ายแล้วไง แต่เราก็ไม่รู้แต่หมอบอกว่างั้นไม่มี ไม่มีทางรักษาแล้วไงเพราะว่ายาไอ้
เต้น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 
ตัวเชื้อตัวนี้มันแรงอะไรเงี้ย
อุ้ยเราเล่นหน้าแบบนี้ค่ะ
ลีก็บอกไอ้นี่ไปเลยไอ้ไอ้นุ่นมันได้ยินไอ้นุ่นก็
อือหือ
เล่นไปเล่นมามันก็เด้งดึงขึ้นมา
ใช่กระเป๋าไหมเนี่ย
ไอ้นั่นไอ้
กล่องจุ่มกลูก
ยาสมุนไพรไอ้แก้
เฮ้ยสรุปว่ามันไม่ใช่กระเป๋าจริงนะคะ
มันก็โทรไปหาเลย
มันคือตุ๊กตากระเป๋าว่ะ
ว่าต้องไม่ต้องกลัว
อืม
หายยังไงก็หายเขาว่า
ก็ดีอยู่โอเคเอาอันนี้แหละ
หายขาดด้วยแล้วก็ยุบ
นี่น่ารักมากเลย
เขาบอกว่าแค่ไม่กี่วันอาทิตย์นึงก็รู้แล้ว
นี่ทับส้มน้องน่ารักมากเลยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ยุบไงก็ยุบ
นี่นะ
ก้อน
ดูข้างหลัง
มาตาหนาวไอ้ห่าเจอ
ข้างหลังน้องมีโบด้วย
ปิดแอร์มา
โอเคเลย
หนาวไอ้เหี้ย
แล้วก็น้องมีการ์ดด้วยนะ การ์ดน้องคือตัวนี้ อืมคือฉันดูดูก่อนว่าน้องคือตัวอะไร อือฮึ
แล้วแมวไอ้นั่นมาเล่น อันดา
น้องคือตัวเออโอ้ my god เอามา
โอ้ไม่แก้
กูหน้าคางคก
ไม่แก้ เออไม่ไปถอดเสื้อผ้าซะวะ ไหนหนู
โอเค นี่น้องคือตัวนี้ นี่เลยสีอะไรอ่ะ เอบู
เออสิงไทยเย็นเย็นนะ
ไม่ใช่ลาบูบู
สิงไทยเย็นเนี่ย
เท้า
อ่า
เท้าหนู
เออ เย็นจัง
ฮ่าก็เท้าหนูมันเย็น
อืม
เก็บของแล้วเก็บของเก็บของ
อ่าเย็นไอ้นี่ก็เย็นเว้ย
เก็บของ ขาหนูเอง
ว้าเย็นว่ะ
ทุกคนคะ
อย่างนั้นตาเย็นไหม ตาไม่เย็นฮะ
โอเค ไปไปไปเอามาเก็บเอามาเก็บ เก็บตรงไหนดีนะ นี่นี่เลย โอเค เราจะเอาไว้ไหนดี แม่น้องยังอยู่ในนี้นะ อย่าเพิ่งเอากล่องไปทิ้ง
ไหนดูดิเป็นยังไงอ่ะ
เอ๊ะ เราจะแอบ
เอาแม่แม่ดูดิหนูจะได้ใส่กระเป๋าตังค์ไปกินโรงเรียน
มันไม่ใช่กระเป๋าตังค์แม่มันคือโมเดลกระเป๋า
ไหนมาดูดิ
มันคือโมเดลกระเป๋าไง ค่ะสำหรับแค่นี้ก็แค่สามนาทีเท่านั้นที่อัดนะคะ อืมจะ ลงเป็นคลิปยาวก็ได้แต่คลิปยาวแบบสั้นๆนะคะ ไปกันนะคะคุณผู้ชม